สวัสดีค่ะ แม่ต๊อจันทร์สว่างขอนแก่นมาแบ่งปันทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ต๊อต้องขอโทษมากๆเลยนะคะ ที่แม่ต๊อได้ อ่า อ่าได้ ได้ สัญญาไว้ว่านะคะ สัญญาไว้ว่า จะลงพอกสดเมื่อวันอาทิตย์ที่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา จนวันนี้วันพฤหัสแล้ว แม่ต๊อก็ยังไม่ได้ลงเร่งรัดการผลัดเซลล์รอบสามเลยนะคะ ต้องขอประทานโทษมากๆค่ะ แม่ต๊อมีธุระ หลายๆอย่างก็เลยยังยังไม่ว่างที่จะมาลงหน้าตัวเองเลยนะคะ ต้องขอโทษมากๆเดี๋ยววันไหนที่แม่ต๊อสะดวกที่จะลง และแม่ต๊อก็ ลงเร่งรัดด้วยน้ำยาพอกสดนะคะ เดี๋ยวแม่ต๊อจะมาอัปเดตให้ทุกท่าน ชมนะคะ ทีนี้วันนี้แม่ต๊อจะมาคุยเรื่องนี้เพราะว่าลูกค้าถามแม่ต๊อมาว่า ตัวรักษาของจันทร์สว่างนะเมื่อผลัดเซลล์ไปแล้วใช่ไหมคะผลัดเซลล์ไปแล้วเมื่อหน้าดีหน้าสวยแล้ว คือ แต่ไม่อยากลงบำรุง ไม่อยากลงบำรุงเต็มๆควรจะลงตัวไหนดี อ่ะแม่ต๊อจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ แล้วก็ลูกค้าลูกค้าถามมาว่าใช้ มหาดหรือ Herbal Whitening ดีไหม ดีค่ะดี แล้วความแรงของเขา มากแค่ไหน มันจะลอกไหมค่ะ อันนี้คือ แม่ต๊อจะอธิบายให้ฟังนะคะ ตัวอ่อนของจันทร์สว่างที่ใช้แล้วไม่เกิดอาการ ก่อนสวยไม่เกิดอาการลอก นอกจากเราจะไปลงเร่งรัดการผลัดเซลล์ด้วยผงเร่งโคนเขียวหยดทิพย์หรือเร่งรัดด้วยการลงพอกสดเจลาตินิกนะคะ เขาถึงจะลอก อ่อนสุดของเรานี่ค่ะ Herbal Whitening แล้วก็ ตัว Expert Pure นี่อ่อนสุดนะคะ เป็นรักษาและบำรุงอยู่ด้วยกัน ไม่ใช่บำรุงเต็มๆนะคะ บำรุงเต็มๆก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นรักษาและบำรุงอยู่ด้วยกัน ไปปรับขาวใสไปเรื่อยๆนะคะ ความแรงจะพอๆกันนะคะ ส่วน Expert Pure นี้จะเป็นเซรั่ม เซรั่มน้ำนม ตัวนี้จะเป็นครีมค่ะ ตัวนี้จะเราจะเรียกสั้นๆว่ามหาด ท่านใดที่ผลัดเซลล์ไปแล้วอ่าแล้วไม่อยากลงบำรุง แต่จะเอาตัวรักษาเป็นตัวบำรุงได้ไหมได้ เหมือนแม่ต๊อนี่ค่ะ เอาตัวรักษาชุดอ่อนๆเป็นตัวบำรุง เหมือนใช้ไปเช้าเย็นเช้าเย็นไปเรื่อยๆ แล้วก็จะไม่มีอาการผลัดเซลล์ลอกให้เห็น นอกจากเราไปเร่งรัดนะคะ แล้วอีกตัวชุดหนึ่งชุดนี้ก็เหมือนกันนะคะ ชุดซีรั่มเซต Expert Pure เหมาะมากเลยค่ะ ช่วงอากาศอย่างนี้นะคะ เราเราไม่อยากลงบำรุงใช่ไหมคะ เราไม่อยากลงบำรุง เราก็ลงชุดพวกนี้ได้เลยนะคะ อันนี้คือใช้ได้แบบสบายๆ ท่าน ก็ต้องล้างหน้าพอกหน้าอยู่ดีนะคะ ถึงลงชุดนี้ก็ต้องพอกค่ะ การพอกหน้าเป็นสิ่งที่ดี เพราะการพอกหน้าเป็นการดีท็อกผิวให้สะอาดอยู่เสมอ อย่างแม่ต๊อแม่จะเล่าให้ฟังว่าแม่ต๊อนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ลงเร่งรัดการผลัดเซลล์ด้วยน้ำด้วยตัวเข้มข้นตัวตัวไอ้พอกสดหรืออ่ะไม่ได้ลงโคนเขียว ไม่ได้ลงผงเร่ง ไม่ได้ลงหยดทิพย์แต่แม่ต๊อก็ใช้ชุดนี้อยู่ ชุดนี้อยู่แม่ต๊อใช้เช้าเย็นเช้าเย็นเห็นไหมคะหน้าแม่ต๊อก็ยังแน่นยังฟูยัง firm ไม่มีการผลัดเซลล์ไม่มีการลอกให้เห็นนะคะ แต่จะปรับขาวใสไปเรื่อยๆ แล้วก็เปลือยหน้าได้เลยค่ะแม่ต๊อทาทาชุดนี้แล้วแม่ต๊อก็ลงกันแดดกันแดดก็ตบหัวข้อเป็นแป้งแล้วก็เขียนคิ้วทาปากมาทำงานในหน้าไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ หน้านี้จะธรรมชาติมาก แล้วก็ตอนเย็นแม่ต๊อก็ไป cleansing cleansing ด้วยคาร์โบไมด์ก่อนที่จะล้างสบู่ นะคะ ตอนเช้าแม่ต๊อไม่ได้ cleansing นะคะ เพราะตอนเช้าหน้าเราไม่ได้สกปรกหน้าเราไม่มีฝุ่นละออง เราก็ล้างสบู่ไปเลยค่ะค่ะ สบู่ก็คือสบู่ก้อนกลมนะคะ ตอนเช้า ก้อนกลมเหมือนเดิมเพราะเหมาะมากเลยกับ กับอากาศร้อนๆนะคะ ร้อนร้อนอย่างนี้ แต่ก็มีฝนตกทุกวัน ฝนตกก็ก็ยังร้อนอยู่นะคะ เราก็ใช้ก้อนกลมได้เลยค่ะ แล้วแม่ต๊อก็แม่ต๊อก็พอกหน้า ตอนเช้าก็พอกผงพอก ค่ะผงพอกตัวนี้นะคะ ตอนเย็นแม่ต๊อพอกโคนขาว แต่ก่อนจะพอกโคนขาวเนี่ยค่ะแม่ต๊อต้อง cleansing แล้วก็สบู่ นี่ชุดทำความสะอาดและดีท็อกผิวนะคะ cleansing ก่อน cleansing ด้วยคาร์โบไมด์แล้วก็ใช้สบู่ก้อนกลม ก้อนกลมเสร็จแล้วแม่ต๊อก็พอกด้วยโคนขาว โคนขาว สามสิบ นาที แล้วแม่ต๊อก็ล้างออก แล้วแม่ต๊อก็ทาชุดซีรั่มเซตเอ็กเปิดเพียวเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ชุดนี้แม่ต๊อใช้ยาวเลย จนกว่าแม่ต๊อจะได้เร่งรัดการผลัดเซลล์ ด้วยสมุนไพรสด สองขวด เดี๋ยววันไหนแม่ต๊อจะมาอัดคลิปให้ท่านทุกท่านชมนะคะ แล้วก็บางท่านก็จะลงตัวนี้ไปเลยนะคะ ถ้าไม่อยากให้เกิด คือใช้เหมือนบำรุงไปเลยนะคะ ปรับขาวใสไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ แต่ถ้าไม่สะดวกที่จะใช้ชุดนี้ ท่านก็ใช้ไปเลยค่ะ สิวเอ็กต้าฝ้าเอ็กต้านี่ใช้ไปได้เลยนะคะ แล้วก็ไพเจล ทาไพเจลก่อนที่จะลงสิวเอ็กต้าหรือฝ้าเอ็กต้า หรือท่านจะเลือกตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะคะ หรือจะเอาเอาสิวเอ็กต้าหรือจะเอาฝ้าเอ็กต้าได้เลยค่ะ ทาไปเรื่อยๆ ขุยก็จะหมดไปเอง ทำยังไงเขาก็ไม่ลอก นอกจากเราจะไปเร่งรัดนะคะ หรือเมื่อเราอิ่มยาวันใดวันหนึ่งเขาอาจจะเกิดอาการเป็นเป็นผดคล้ายๆผื่น แล้วก็ผดแดงชมพู แล้วเขาก็จะลอกเป็นขุยๆไปค่ะ ไม่กี่วันก็ลอกแล้วก็หมดแล้วนะคะ อย่าไปตกใจยิ่งดีค่ะ ถ้ามีอาการผลัดเซลล์ เพราะว่าหน้า หน้าไวก็คือผลัดเซลล์ไวนะคะ ก็คือหน้าเราอิ่มสมุนไพรอยู่ในหน้านะคะ เราลงนิดๆหน่อยๆก็ผลัดเซลล์แล้วนะคะ เราก็รู้กำกับอาการสิคะ กำกับอาการเหมือนแม่เต้าบอก จะเอาผลัดเซลล์ประมาณไหน กำกับอาการแบบลอกแบบบางๆ ลอกแบบบางหรือลอกลึกลงได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ โอเคนะคะ วันนี้แม่ต้อจะไม่คุยยาวแม่ต้อแค่มา มาอัปเดตว่า หน้าจริงๆแล้วก็ยังโอเคอยู่ แต่จริงๆแล้วแม่ต้ออยากผลัดเซลล์สามรอบติดต่อกัน แต่ไม่ได้ติดต่อกันเลยค่ะ รอบสามแม่ต้อก็เลยอ่า คิดว่า ไม่กี่วันนี้แหละค่ะแม่ต้อจะลงเร่งรัดการผลัดเซลล์รอบสามเพื่อที่จะให้อ่ายิ่งผลัดยิ่งใสยิ่งลอกหน้ายิ่งฟูยิ่ง firm ยิ่งดูละอ่อนดูคือจริงๆแม่ต้อชอบนะคะ การผลัดเซลล์เพราะผลัดทีไรแล้วหน้าฟู firm แน่น ผิวจะนุ่มแต่มันแน่นข้างในนะคะ ข้างในจะแน่นมากนะคะ แล้วแก้มไม่ตกร่องร่องร่องแก้มไม่มี ยิ้มแบบมั่นใจไม่มีริ้ว นี่แม่ต้อชอบจริงๆตรงนี้แหละค่ะ แล้วก็คือเหมือนเหมือนกับใบหน้าเราได้ออกกำลังกายได้เดนน้ำเหลืองอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของอีลาสตินคอลลาเจนผิวก็จะฟูจะ firm จะแน่น จะตึงจะ อาออร่า แต่จับดูผิวจะนุ่มนุ่มนุ่มมากค่ะ แต่เขาแน่นข้างใน เนื้อแน่นข้างในนะคะ โอเคนะคะ ไม่ต้องมาอธิบาย ก็อยากให้ท่านมาทุกท่านมาสัมผัสสมุนไพร ด้วยตัวเองนะคะ อย่าให้แม่ต้อพูดคนเดียวนะคะ <laughs> ทุกท่านต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองค่ะ ไม่ลองก็ไม่รู้นะคะ และแม่ต้อก็เป็นแบบอขอเป็น แบบอย่างก็คือขอเป็นตัวอย่าง ของหญิงอายุหกสิบย่างหกสิบเอ็ดนะคะ ก็ไม่ไม่หยุดที่จะผลัดเซลล์เพื่อเพื่อที่จะเอาเซลล์ที่เสื่อมออก เซลล์ที่แก่เซลล์ที่เสื่อมสภาพให้หลุดลอกออกและเพื่อที่จะกระตุ้นอีลาสตินคอลลาเจนผิวสร้างเซลล์ผิวใหม่ขึ้นมาทดแทนเซลล์เก่าที่หลุดออกออกไปค่ะ เพราะฉะนั้นหน้าใช้ยังไงก็ ไม่บางและออกแดดได้ เพราะสมุนไพรไม่ไวต่อแสงนะคะ แต่ยังไงถึงยังไงเราก็ต้องลงกันแดดนะคะ บ้านเราเมืองเรามันร้อนนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็ขอจะขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าแม่ต้อมาลงพอกศพเร่งรัดการผลัดเซลล์และแม่ต้อจะมาอัปเดตให้ทุกท่านชมอีกนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ